โอ้โหสนันสนันสนัน มาไม่โดนจ้า ทอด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  เมื่อก่อนนี่ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเกมที่ดังแล้วก็ภาพใช้ได้เลยนะทุกคน เป็นไงใช้ได้ไหมแบบนี้สนุกเลยนี่นะรูปร่างหน้าตากล่องก็จะเป็นแบบนี้ แล้วก็เขาจะมีบอกสีที่วางจำหน่ายด้วยนะครับสำหรับสีที่วางจำหน่ายของรุ่นนี้ก็จะมีสีแบบ 16 บิต 16 บิตแบบ US Ice Blue Black Watermelon แล้วก็ Crystal เปิดดูข้างในกัน ว้าบนี่ มากันแบบนี้เลยนะทุกคน ก็จะมีในส่วนของ User Manual หรือว่าคู่มือการใช้งาน มีอยู่เท่านี้นะครับคู่มือการใช้งาน มีฟิล์มกระจกมาให้ด้วย ขาดไม่ได้เลยนะ นี่นะครับฟิล์มกระจก ก็ตรงรุ่นของเขา นี่แล้วก็ตัวเครื่องนะครับ สวยไหม เป็นไงสีแดง Watermelon เดี๋ยววางไว้ก่อนก็จะมีสาย Type C มาให้เราอีกหนึ่งเส้นด้านหนึ่งเป็น USB-C อีกด้านเป็น USB-A แล้วก็จะมีสกรีนคำว่า Retroid Pocket สำหรับอุปกรณ์ในกล่องก็จะมีอยู่เท่านี้นะครับดูที่รูปทรงนะทุกคน ดูคล้ายกับเครื่องเล่นเกมสมัยใหม่เลยนะ เดี๋ยวผมว่าเรามาดูที่รอบๆตัวเครื่องกันก่อนเลยนะว่ามีอะไรบ้างปุ่ม D-pad หรือว่าปุ่มทิศทางปุ่ม A B X Y มีอนาล็อกซ้ายอนาล็อกขวา ปุ่ม Home ปุ่ม Back ปุ่ม Select ปุ่ม Start ที่ด้านบนก็จะมี L1 L2 R1 R2 ปุ่ม Power หรือว่าปุ่มปิดเปิดเครื่องปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงตรงนี้จะเป็นช่องระบายอากาศที่ด้านหลังก็จะมีพัดลมพัดลมจะดูดเข้าตรงนี้แล้วก็ลมออกที่ด้านบนแบบนี้ แล้วก็จะมีช่อง Micro HDMI อันนี้เอาไว้ต่อออกจอคอมหรือว่าต่อออกจอทีวีนะครับที่ด้านล่างก็จะมีลำโพงอยู่2ตัวลำโพงขวา ตรงนี้ลำโพงซ้ายมีพอร์ต Type C ช่องเสียบหูฟังแจ็คขนาด 3.5 แล้วก็ช่องใส่เมม ช่องใส่เมมก็จะเป็นแบบนี้ ต้องบอกว่าทางร้านเขาไม่ได้ใส่เมมมาให้หรือว่ามีเกมมาให้นะตัวนี้จะจำหน่ายแบบเครื่องเปล่าในส่วนของเกมนี่เราต้องมาหาโหลดเอานะครับถ้าใครไม่เข้าใจวิธีการติดตั้งหรือว่าลงเกมก็สามารถพิมพ์คุยหรือว่าสอบถามกับทางร้านได้อันนี้ผมโหลดเกมมาไว้แล้วนะก็เดี๋ยวใส่ทดสอบให้ดูนะครับเดี๋ยวมาพูดถึงสเปคของเครื่องรุ่นนี้กันก่อนนะผมเปิดเครื่องไปพร้อมกันเลยเปิดเครื่องมา Retroid Pocket 4 รูปร่างหน้าตาเขาก็จะเป็นแบบนี้เลยนะ แล้วก็ตอนนี้ผมก็มีติดตั้งแอปอะไรเข้ามานะครับ อันนี้เดี๋ยวทดสอบให้อีกที ผมจะบอกว่าสเปคเขาแรงในระดับหนึ่งเลยนะ เรียกว่าเล่นเกนชินแบบปรับสูงสุดเปิด 60 frame rate ได้แบบลื่นๆน่ะ มาดูสเปคของเครื่องรุ่นนี้กันก่อนนะครับ ตัวนี้ Retroid Pocket 4 Pro ขนาดหน้าจอ 4.7 นิ้ว ใช้ชิปของ MediaTek Dimensity 1100 ถ้าเทียบกับ Snapdragon นี่ผมให้ประมาณ 7 Gen 1 เลยนะ Android 13 RAM 8 GB ROM 128 GB ตัวนี้ประกันศูนย์ไทย 1 ปี สเปคนี่เท่าที่ผมดูนี่แรงใช้ได้เลยนะทุกคน การเชื่อมต่อของตัวนี้ Wi-Fi 6 Bluetooth 5.2 แบต 5,000 มิลลิแอมป์น้ำหนักของตัวเครื่องจะอยู่ที่ 261 กรัม นี่ ดูนะครับ นี่เปิดให้ดูแบบนี้เลย คือด้วยความที่เป็น Android อ่ะ เขาสามารถติดตั้งแอปใน Play Store ได้ตามปกติเลยนะ มาดูคะแนน AnTuTu ที่ผมทดสอบมานะครับ ตัวนี้เกือบ 800,000 เลยนะ 770,000 CPU 202,000 GPU 202,000 Mem 105,000 UX 106,000 โอ้โห ใช้ได้ไหมดูคะแนนแล้วแบบ เฮ้ย นี่เครื่องเล่นเกมเหรอเนี่ย ดู Storage Test นะครับ 60,281 คะแนนนี่เรียกว่าสูงเลยนะ ดูดิ ในส่วนของ multi-touch ของรุ่นนี้ 5 จุด แล้วผมจะบอกว่าที่ผมไปทดสอบมานะ gyroscope ดีด้วยทุกคน เฮ้ย gyroscope ดีด้วยอ่ะ ตอนเนี้ยคุณเลือกเลยว่าจะเล่นเกมแบบว่าเครื่องคอนโซลย้อนยุค หรือว่าจะโหลดเกมมาเล่นใน Play Store ก็ทำได้นะ คะแนนขนาดนี้อย่างที่ผมบอกอ่ะ Genshin นี่สบายๆเลยนะ แล้วในส่วนของเรื่องความร้อนนี่ไม่ต้องกังวลนะครับ มีพัดลมระบายความร้อนมาด้วย แถมยังไม่พอเราสามารถปรับแรงลมได้อีกด้วย นี่โหมดสปอร์ตนะครับ รอบหมุนก็จะเพิ่มขึ้นแรงขึ้น อันนี้ทำมาเพื่อสายเกมโดยเฉพาะเลยทุกคน มาทดสอบปุ่มนะครับ ลูกยางเขาดีนะอนาล็อกดีด้วยนะครับ ผมว่าตัวปุ่มเนี่ยมันดูกระทัดรัดดีนะ ดูปุ่มไม่ใหญ่นะครับ ถ้าใครชอบใหญ่ๆนี่ต้องใช้จอยเกมมาช่วยแล้วนะ ดูอนาล็อกนะครับ อีกด้านหนึ่ง ดูที่ปุ่ม LR ของเขานะ เวลากดก็จะเป็นแบบนี้ทุกคน ผมว่าเวลาที่กดนี่ผมชอบเลยนะ R1 R2 ปุ่ม R2 จะกดดูถนัดมากทุกคน L1 L2 สำหรับคอนโซลที่รองรับก็จะมี Play 1 Play 2 PSP 3DS GameCube Game V และเครื่องคอนโซลเกมรุ่นเก่านี่รองรับหมดเลย แต่อันนี้เดี๋ยวผมทดสอบให้ดูบางส่วนนะ เดี๋ยวมาทดสอบเกมของเครื่อง Play 2 กันก่อนเลยนะครับ อันนี้ผมจะลอง Dragon Ball Z Budokai 3 โอ้ ตามอีก โอ้โหสนั่นสนั่นสนั่น สนุกอ่ะเกมนี้ นี่เดี๋ยวผมกดเซฟไว้ก่อนนะ เห็นไหมครับเราสามารถเซฟตอนไหนก็ได้โอเคเดี๋ยวไปดูเกมอื่นกันต่อเลย มาไม่โดนจ้า ทัด โอ้โห นี่ นี่ มาเข้าให้ ไม่โดน ลม มาลองเกมย้อนยุคเก่าๆกันบ้างนะครับ GT Gran Turismo 4 เมื่อก่อนนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเกมที่ดังแล้วก็ภาพใช้ได้เลยนะทุกคน มาแล้วนะครับ ต้องบอกว่า เล่นยังไม่ค่อยเก่งนะ กระแทกไปทีนึง เดี๋ยวให้ดูภาพนะครับ โอ้โห โอ้โห <laughs> คนดูจะเวียนหัวตามไหมเนี่ย อันนี้ที่ผมลงไว้ของเครื่องสวิตช์นะครับ มาดูเกมแบบน่ารักน่ารักกันบ้าง นี่น่ารักไหม คัพเฮดนะครับ ลองดูมาริโอนะครับ อันนี้มาริโอ 3D World สำหรับเครื่องสวิตช์นี่เหมาะกับเกมที่เป็น 2D นะครับ ถามว่าเล่นได้ไหมก็เล่นได้อยู่นะ แต่ก็ยังมีความหน่วงอยู่บ้างนะครับ เหยียบสักที เฮ้ยเกือบตก นี่เป็นไง <laughs> อันนี้ของเครื่องสวิตนะครับ มาดู TDS Kirby โอ้ เรียบร้อย ได้ไอติม อ้าว ยังไม่ผ่านแล้วเนี่ย สไลด์จิ๊บ เรียบร้อยผ่านแล้ว ใครชอบเกมแนวไหนสามารถโหลดมาติดตั้งได้เลยนะ เพราะว่าเครื่องเกมนี้ก็รองรับหลายคอนโซลนะครับ อยู่ที่ว่าเราจะหาโหลดเกมอะไรมาเล่นเท่านั้นเอง มาลองเครื่อง PSP กันบ้าง อันนี้ผมติดตั้งไว้เกมเดียวนะครับ ก็มาทดสอบกัน นี่นะครับ ทดสอบให้ดูนะว่าเล่นได้ประมาณไหนนะครับ แต่ตอนนี้ผมจะออกไปสู้ยังไงเนี่ย นอกจากจะเป็นเครื่องเล่นเกมแล้วเราสามารถโหลดแอปของ Android มาใช้งานได้ด้วยนะ แล้วก็ในส่วนของการเล่นเกมเดี๋ยวผมทดสอบให้ดูคร่าวๆนะ ก็มาทดสอบเกมเกนชินกันก่อน กราฟิกผมจะตั้งอยู่ที่สูงสุดแบบนี้ แล้วก็ frame rate 60 เราสามารถ mapping ปุ่มเพื่อใช้จอยเพื่อใช้ปุ่มกดได้นะครับ กดตรงนี้ อันนี้คือที่ผมตั้งค่าไว้ ผมจะตั้งค่าไว้ไม่กี่ปุ่มนะ เพราะว่าบางครั้งเรากดหน้าจอไปด้วยมันก็สะดวกสบายดีนะครับ อันนี้ผมตั้งเดิน ปุ่มฟัน นี่ กระโดด สไลด์ เดี๋ยวผมจะตั้งค่าให้ดูเป็นแนวทางนะ เลื่อนเมนูออกมาแบบนี้นะครับ มาที่คำว่า Key Adapter เดี๋ยวผมลบออกก่อนนะ ผมลบปุ่มที่ผมตั้งก่อน โอเคเดี๋ยวตั้งให้ดูเป็นแนวทางนะ ตัวแรกนะครับเห็นไหมอันนี้คืออนาล็อกซ้าย ตั้งไว้ ด้านซ้ายตัวนี้อนาล็อกซ้ายแล้วก็ปุ่มกดลากออกมา อย่างตัวนี้เราจะเป็นปุ่ม B เห็นไหมผมกดเป็นปุ่ม B นะ ลากออกมา ปุ่ม Y เอาไว้โจมตีนะครับ ลากออกมา ปุ่มกระโดดผมตั้งเป็นปุ่ม X แล้วก็นี่ปุ่มสไลด์ตั้งเป็น A โดยปกติผมจะตั้งอยู่แค่นี้นะ ดูนะครับเห็นไหม แค่นี้ก็พอ เวลาที่เราเปลี่ยนตัวเราก็กดตรงนี้เอา หรือว่าใครจะตั้งก็ได้นะครับใครอยากตั้งค่าเปลี่ยนตัวใช้ skill ใช้ ulti อะไรกดได้เลยเพราะว่าปุ่มเขามีเยอะมาก เอาปุ่ม R1 R2 L1 L2 หรือว่าจะปุ่ม Select Start ปุ่มอะไรเนี่ย กดได้เลยนะครับแล้วแต่จะตั้งนะเดี๋ยวคราวนี้ลองมาทดสอบลง dungeon ให้ดูนะครับนี่มาดูกันนะตัวนี้ Dimensity 1100 นะครับ ผมลืมตั้งปุ่ม ulti <laughs> ไม่เป็นไร คร่าวๆ อันนี้ก็ดูบังคับง่ายเหมือนกันนะ ในส่วนของถ้าเราจะปิดปุ่มนะนี่มาตรงนี้ตอนนี้ปุ่มก็ใช้ไม่ได้นะครับเราก็บังคับนิ้ว ตามปกติเลย แต่ผมว่าถ้าบังคับนิ้วแบบนี้ไม่ถนัดแล้วแหละ <laughs> เปิดเหมือนเดิมดีกว่านี่เปิดเหมือนเดิม นี่ เป็นไงบ้างใช้ได้ไหมเดี๋ยวผมตั้งปุ่มเพิ่มอีกปุ่มหนึ่ง เอาเป็น R1 แบบนี้ ไม่โดนเลย อันนี้คือสู้ข้างนอกดันเจียนนะครับ เวลาใช้ controller บังคับนี่ก็ได้อีก feeling หนึ่งเลยนะครับ ดูดิ
As a dutiful maid would. Someone needs assistance.
You're toast!
จริงๆเราจะใช้ปุ่มอนาล็อกขวาเพื่อบังคับหมุนก็ได้นะครับแต่อันนั้นผมไม่ถนัดนะ ก็ใช้แบบนี้แบบผสมผสาน
Awful happen again.
<laughs> นี่ เป็นไงบ้าง ในส่วนของเรื่องความร้อนต้องบอกว่ามีร้อนอยู่นะแต่ตัวนี้นะครับนี่ เขามีพัดลมอยู่ทุกคน เวลาที่เราเข้าเกมเล่นเกมนี่พัดลมทำงานตลอดนะครับก็เรียกว่าช่วยบรรเทาไปได้อีกระดับหนึ่งนะ ถ้าอยากให้พัดลมแรงๆก็ปรับได้ แบบนี้พัดลมแบบฟืบแรงเลยนะครับเราไม่ต้องไปหาอุปกรณ์เสริมมาช่วยแบบว่าติดพัดลมเพื่อระบายความร้อนเขามีอยู่ในตัวเครื่องอยู่แล้วนะ ก็ถือว่าสะดวกสบายนะครับอันนี้เรียกว่าทำมาเพื่อการเล่นเกมอะทุกคน ดูดิ เดี๋ยวมาทดสอบเกม PUBG กันบ้าง ดูที่กราฟิกนะครับเราสามารถเปิด frame rate สูงสุดได้ดูสิ ผมจะทดสอบกราฟิก HDR SD แล้วก็ frame rate Ultra ขอตั้งค่าปุ่มแป๊บหนึ่งนะครับ นี่ จริงๆปุ่มยิงนี่ผมว่า
I need attachments.
เอา2ปุ่มนะ
Bring up voice chat.
นี่ โอเค ไปไหน ในส่วนของ gyroscope ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ gyroscope ดีไม่หน่วงนะนี่เปิดให้ดูอีกรอบหนึ่ง gyroscope นี่ดีเลย นิ่งเลยนะทุกคน ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ มาทดสอบเกม Call of Duty Mobile กันบ้างนะครับ กราฟิกสามารถปรับสูงมาก frame rate สูงสุด ว้าว ลุยเลย ต้องทดสอบเลย
Need backup. Enemy contact. Target inside. Enemy down. Enemy inside. Need backup.
Targets in sight. Enemy
Friendly airstrike incoming. Predator missile inbound.
หัวแตกก็ได้อีก feeling หนึ่งนะก็เล่นคลายเครียดได้นะครับเป็นไงบ้างถ้าเราไม่ได้ปรับสูงสุดนี่ผมว่าสบายนะครับเพราะว่าตัวนี้ Dimensity 1100 เลยนะเดี๋ยวมาดูในส่วนของการใช้งานทั่วไปกันบ้างนะครับโซเชียลดูหนังฟังเพลง อันนี้บอกได้เลยว่าสบายดูแนวตั้งดีกว่าทุกคนดูนะ ถ่ายกันได้แบบปกติอ่ะเล่นกันได้แบบสบายอ่ะ ดู TikTok นะ ดูนะ แถมไม่พอเปิด2หน้าจอได้ด้วย เปิด2หน้าจอทุกคน แนวนอนได้แนวตั้งได้
ให้ทายน้ำหนัก
เห็นไหม โอ้โซเชียลสบาย มาดูในส่วนของดูหนังกันบ้างนะครับมาที่ Netflix นะครับคุณสมบัติทางเทคนิคของการเล่นค่า YY L3 ความละเอียดสูงสุดในการเล่นจะได้ภาพแบบ SD
เอาไปไปกินให้กันต่อ
Excellent shielding. That seemed incredibly painful. Anybody want to?
ดูหนังฟังเพลงโซเชียลนี่แบบสบายเลยนะสามารถทำได้นะครับไม่ต้องห่วงเรื่องความร้อนนะครับก็มีตัวระบายความร้อนมีพัดลมระบายความร้อนมาให้มันไม่ใช่เฉพาะเอามาเล่นเกมมาทุกคนมันทำได้ครอบคลุมนะไอ้ที่ทำไม่ได้คือโทรออก <laughs> เครื่องนี้ไม่สามารถโทรออกได้นะทุกคน โทรออกไม่ได้นะเราสามารถเอามาใช้งานเป็นเครื่องเล่นเกมได้เล่นเกมแนวย้อนยุคเล่นเกมเครื่องคอนโซลอันนี้ทำได้นะครับแล้วก็โซเชียลดูหนังฟังเพลงก็อันนี้สบายอยู่แล้วแหละเพราะว่าสเปคขนาดนี้นะเราสามารถต่อออกจอคอมหรือว่าจอทีวีได้ด้วยนะเราต้องใช้สายแบบนี้นะครับ Micro HDMI คือถ้าเราไปต่อกับจอทีวีที่เป็นหัว HDMI ก็สามารถใช้งานได้เลยนะครับพอดีที่จอคอมของผมดันเป็นหัว Mini HDMI หลังจากที่เราต่อออกจอก็จะเป็นแบบนี้เราสามารถบังคับได้ตัวเกมก็จะกลายเป็น controller แบบนี้สะใจเลยทุกคนเล่นแบบจอใหญ่ได้ ไปจบเลยเอ้า เดี๋ยวจบไม่สวยจบไม่สวยเอาไหม จบสวยซะหน่อย เป็นไงใช้ได้ไหมแบบนี้สนุกเลย ดีเลย จบสวยเอ้า <laughs> จบสวยไม่ได้ไงเนี่ย เป็นยังไงบ้างใช้ได้ไหมต่อแบบนี้ดูสนุกเลยนะในส่วนของสายถ้าหาซื้อไม่ได้ก็ติดต่อกับทางร้านได้เลยนะครับทางร้านเขามีจำหน่ายหมดเลยนะไม่ใช่เฉพาะเอามาเล่นเกมนะครับเดี๋ยวผมจะลองเปิดหนังให้ดูนะ มาเปิด Netflix ดูกันเลยทุกคนเดี๋ยวขอจบเกมนี้ก่อน โอเคจบสวย นี่เดี๋ยวมาดู Netflix กันดูนะครับ ต่อเมาส์นี่แล้วก็เสียบไปด้วย คราวนี้มีเมาส์เดี๋ยวจะลองเข้า Netflix ดูนะ โอ้เป็นไงล่ะเอามาดูหนังก็ได้อะทุกคนเป็นยังไงบ้างใช้ได้ไหมสายต่อออกจอใช้เมาส์ ถ้าใครมีอุปกรณ์ก็ลองเล่นดูนะครับก็เรียกว่าใช้ให้คุ้มอ่ะตอนนี้ผมต่อออกจอทีวีนะเป็นยังไงบ้างดูดิ นี่ กดหยุดน่า <laughs> อ่ะ กดเพย์ <laughs> เป็นไงสะดวกไหมดีเลยทุกคน นี่แบบนี้ดูน่าใช้ขึ้นอีกเยอะเลยอ่ะดูดิราคาของเครื่องเล่นเกมพกพา Retroid Pocket 4 Pro ตัวนี้จะอยู่ที่ 1890 บาทในส่วนของเรื่องราคาพิเศษช่วงโปรโมชั่นราคาของเขาก็จะอยู่ที่ประมาณ 9,000 นิดๆเดี๋ยวผมจะโพสต์ลิงก์ปักหมุดไว้ที่คอมเมนต์แรกให้ถ้าสนใจก็สามารถกดเข้าไปดูได้นะครับเขาเป็นตัวแทนจำหน่ายสินค้าแบรนด์ Retroid Pocket เจ้าแรกในไทยเลยนะสินค้ารับประกัน 1 ปีหรือว่าถ้าใครอยากจะไปทดสอบที่ร้านก็สามารถไปได้นะครับเขามีหน้าร้านอยู่นะแล้วก็ขอเน้นย้ำอีกทีนะครับตัวนี้ทางร้านจำหน่ายเฉพาะตัวเครื่องเท่านั้นในส่วนนี้เราต้องหาโหลดหรือว่าติดตั้งเองแต่ถ้าไม่เข้าใจในส่วนนี้สามารถติดต่อสอบถามกับทางร้านได้ตลอด